สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะฮะกับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Bang Dream Garden Party เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะฮะกับการ Review Event ใหม่กันเช่นเคยนะฮะนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงของ Summer ญี่ปุ่นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย Event ของเกม Bang Dream ในช่วงนี้ก็จะมาในรูปลักษณ์ของ อะไรอะเนื้อเรื่อง Summer นะครับนะไปเที่ยวทะเลเที่ยวชายหาดก็ว่ากันไปเนี่ยแหละนะครับนะซึ่งสำหรับ Event ครั้งนี้เนี่ยความจริงเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแค่เปลี่ยนจากวง Hello Happy World มาเป็น Afterglow นะฮะนะแต่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือว่าตอนนี้ตู้ Dream Fest นะฮะได้กลับมาหลอกหลอนกันอีกครั้งแล้วนะฮะนะก็ได้เวลาสูบเงินสูบเพชรกันอีกแล้วนะฮะโอ้ยแม่อยากจะทรมานเหลือเกินจริงๆเลยนะฮะนะก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของการ collabo นะฮะฮาซิเมะมิกุอยู่นะครับเป็นครั้งที่3แล้วนะฮะนะตอนนี้เพลงใหม่มันก็มาแล้วนะฮะนะแล้วก็ผมก็ไปซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคไปครับ ก็สามารถซื้อที่ร้านค้าได้เลยนะฮะนี่ โอเคเราโหลดหน้าสักครู่หนึ่งนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อยุยซังนะครับกับทางด้านของ มาชิโอจังนะฮะนะโอเคข้ามมันแล้วกันครับเราไม่สนใจนะฮะนี่3เพลงใหม่นะฮะนะโอ้โหชื่อญี่ปุ่นล้วนเลยนะฮะนะผมก็ซื้อมาแล้วนะครับนะก็ระดับความยากก็สามารถดูได้เลยนะครับนะซึ่งมี MV ด้วยนะก็สามารถที่จะเปิด MV ดูได้นะครับก็ถือว่าดีงามจริงๆนะฮะส่วนถ้าแบบใครกลัวว่าพื้นที่จะเต็มเนี่ยก็สามารถไปดูผ่านทาง YouTube ก็ได้นะฮะ Official ของ Bang Dream เซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะนะเขาเอาลงไว้ให้แล้วโอเคมาครับต่อไปก็ยังอยู่ในช่วง collabo นะก็คือ เวที stage นะฮะ <coughs> ของฮาซึเนะมิกุนะครับนี่แบบพิเศษนะครับนี่ก็เอามาให้เราได้เล่นกันอีกครั้งนะครับนะก็เราสามารถเปิดปิดได้นะครับหรือว่าเราสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับว่าเอาไหนออกเอาไหนอยู่นะฮะก็จะอยู่จนถึงวันที่ 11 สิงหาคมนะฮะก่อนเวลาบ่ายโมงตรงนะฮะตามเวลาในบ้านเรานะครับนี่ก็ถือว่าไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะฮะนะเพราะว่าเราเคยเห็นกันแล้วแหละเนาะ <laughs> โอเคไปครับ มา ต่อไปก็เป็นทางด้านของตู้กาชาปองครับรายละเอียดยาวแน่นอนนะฮะเพราะว่ามันมาหลายตัวละครเหลือเกินจริงนะฮะนอกจาก Afterglow แล้วเนี่ยก็จะมีทางด้านของน้อง โคโคโรนจังนะฮะจาก Hello Happy World แล้วก็ทางด้านของ นะอาโกจังจากโรซาเลียนะฮะโอเคเราไปกันดีกว่านะครับ โอเครอโหลดสักครู่นะฮะมาแล้วนะฮะก็ตู้เนี่ยจะอยู่จนถึงวันที่ 4 สิงหาคมนะฮะก่อนเวลาบ่ายโมงนะครับนะพอหลังจาก บ่ายโมงปุ๊บเนี่ยก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นตู้ limited นะครับนะคือ Event ในครั้งนี้เนี่ยทุกการ์ดทุกตัวละครเนี่ยจะเป็นการ์ด limited ทั้งหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพลาดแล้วก็พลาดไปเลยนะฮะโอ้โหบอกเลยว่า แม่มันทรมานใจเหลือเกินจริงๆนะฮะนะแต่ว่า Event ครั้งนี้เนี่ยผมต้องยอมแล้วแหละนะฮะคือมันไม่ไหวจริงๆอ่ะมันน่าเอาเหลือเกินนะฮะนะถึงแม้จะมีเพชรแค่ 9,200 ก็ตามเถอะนะครับ อ่ะก็มีอยู่ทั้งหมด2ตู้นะฮะนะส่วนอันนี้ช่างมันครับอันนี้เป็นตู้การันตี4ดาวนะครับนะแต่ต้องใช้เพชรเติมนะฮะต้องใช้เพชรเติมเท่านั้นนะครับนะยังอยู่นะฮะจนถึงวันที่3สิงหาคมก่อนเวลาบ่ายโมงนะครับโอเค ก็อันนี้จะเป็นตู้แบบปกตินะครับตู้นี้เราสามารถใช้เพชรฟรีหรือว่าเพชรเติมก็ได้นะฮะในการสุ่มนะครับนะส่วนตู้นี้ต้องใส่รวยนะฮะนะอันนี้จะเป็นการการันตีนะฮะการ์ด3ดาวเลย1ครั้งนะฮะ สุ่มได้ครั้งเดียวละมั้งนะฮะโดยใช้เพชรแค่ 2,000 นะครับ แต่ต้องเป็นเพชรเติมเท่านั้นนะฮะโอเค อ่ะไปครับว่ามีใครกันบ้างโอเค เยอะหน่อยนะฮะ มาคนแรกกันก่อนดีกว่านะฮะก็จะเป็นน้องโคโคโลนนะฮะเป็นการ์ดสีดาวเป็นการ์ดพระจันทร์นะฮะก็มาในรูปลักษณ์ของชุดว่ายน้ำนะครับชุดว่ายน้ำใช่ไหมน่าจะใช่นะฮะสีเหลืองเหลืองจ๋าเลยนะฮะนะ skill ก็คือเป็นการ boost คะแนน 110% นะฮะถ้าเรากด perfect นะฮะแต่ว่าถ้าเราใช้ทีมนะฮะ Hello Happy World ทั้งทีมเลยนะฮะจะเป็นสีอะไรก็ได้ครับก็จะเป็นการ boost คะแนนนะฮะ 125% นะฮะถ้าเรากด perfect นะครับเป็นเวลา7วินาทีนะฮะนี่ ทุ่งดอกไม้เต็มเลยนะฮะนี่ครับอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหท่องโลกใต้น้ำนะฮะโคโคโลนจังนะฮะนี่ก็ถือว่าสวยงดงามนะครับนะ มาส่วนคนที่2ครับเป็นน้องอาโกะจังจากโรซาเลียนะฮะเป็นการ์ดเขียวนะฮะนะ skill เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแค่ว่าถ้าเราใช้วงโรซาเลียทั้งทีมเลยนะฮะนะก็จะเป็นการ boost คะแนน 125% เป็นเวลา7วินาทีนะครับนะโอเคถ้าแบบใช้ทีมแบบอื่นๆพวกนี้ก็จะเป็นการ boost คะแนน 110% นะฮะตามปกตินะครับนี่ส่วนชุดนี้มาในรูปลักษณ์ของชุด อะไรชุดจอมมารแวมไพร์ก็ว่ากันไปนะฮะมีปีกค้างคาวด้วยนะครับนะ ส่วนอันนี้โอ้อันนี้ภาพนี้ <laughs> โอ้โหเป็นการเล่นน่าจะเป็นการเล่นดอกไม้ไฟนะครับเหล่าสาวๆ5คนของวงโรซาเลียนะฮะนี่ใส่ชุดยูกาตะด้วยนะฮะนะก็ถือว่า แม่ <laughs> ก็พูดไม่ออกจริงๆนะฮะนะถือว่าครอบครัวโรซาเลียอบอุ่นดีนะ นี่ครับจ้องกันใหญ่เลยนะฮะมา อันนี้จะเป็นของ Event ในครั้งนี้แล้วนะครับนะก็คือ Afterglow นะฮะนะ4ดาวครับผมเป็นการ์ด happy ครับอันนี้จะเป็นทางด้านของน้องโมกะจังนะฮะโอ้โหชุดว่ายน้ำของโมกะจังนี่น่าเอาเหลือเกินจริงๆนะฮะนะเล่นปืนฉีดน้ำด้วยนะครับนะก็ skill ก็คือถ้าเรากด good ยันถึง perfect นะครับจะเป็นการ boost คะแนน 60% เป็นเวลา 7.5 วินาทีนะครับนี่ส่วนรูปภาพนี้นี่โอ้โหกำลัง กำลังจ้องหน้ากันใหญ่เลยนะฮะนะโมกะจังนะฮะกับทางด้านของฮิมารินะฮีจังนะฮะก็หน้ากำลังจะอาบแดดอยู่นะฮะนี่อาบแดดที่ สระว่ายน้ำนะฮะนะไม่ใช่ทะเลนะเป็นสระว่ายน้ำนะครับนะพร้อมกับดื่มเครื่องดื่มไปนะ ส่วนอันนี้ในหน้าได้สุดแล้วแหละครับอันนี้คือผมเล็งเอาไว้เลยนะเนี่ยก็คือซึกุมิจังนะฮะการ์ด happy ครับการ์ดยิ้มนะ4ดาว skill ครับโอ้โหเอาอีกแล้วนะฮะก็คือ boost คะแนน 95% นะถ้าทีมของเราเนี่ยใช้ทีมสีเดียวกันหมดเลยนะครับอย่างเช่นครั้งนี้ก็จะเป็นการ์ด happy น้องก็ใช้สี ส้มสี happy ทั้งทีมนะฮะก็จะเป็นการ boost คะแนนนะฮะ 95% เนาะ นะครับกับการ์ด Event ด้วยนะฮะถ้าเป็นการ์ด Event เนี่ยก็จะ boost คะแนนเป็น 115% นะครับถ้ากด green จะลดลงเหลือแค่ 80% นะฮะโอเค นี่ครับกำลังเล่นสไลเดอร์อยู่เนี่ย <laughs> พร้อมกับปืนฉีดน้ำด้วยนะฮะนะนี่โอ้อันนี้ก็แจ่มเหมือนกันนะเนี่ยซึกุมิจังชุดว่ายน้ำนะฮะนะก็ถือว่า พอดีนะ ก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปเหมือนกับฮิมารินะฮะ <laughs> อยากจะหืดอีกนะครับนะแล้วก็เล่นปืนฉีดน้ำนะครับนะนึกว่าสงกรานต์นะฮะ โอเคส่วนคนต่อมาผมก็คือทางด้านของโทโมเอะนะฮะจาก Afterglow นะฮะการ์ด happy 3 ดาวนะฮะ skill คือ boost คะแนน 60% เป็นเวลา 7 วินาทีครับจบข่าว <laughs> แค่นี้แหละนะฮะส่วนชุดว่ายน้ำของโทโมเอะนี่ก็ถือว่าสมกับเธอจริงๆนะฮะนะนี่ใส่กางเกงเป็นกางเกงยีนขาสั้นนะครับแล้วก็เป็นชุดบิกินี่สีส้มด้วยนะฮะ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะฮะมองมันเผินนึกว่าชุดวอลเลย์บอลนะเนี่ย <laughs> ชุดเอาไว้เล่นวอลเลย์บอลนะฮะแต่ก็ไม่น่าจะใช่มั้งนะฮะ โอเคนี่อันนี้จะเป็นชุดว่ายน้ำของโทโมเอะจริงๆนะฮะนี่เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็สีดำนะฮะนะกำลังเล่นโต้คลื่นอยู่นะครับนะ น่าจะเล่นที่สวนสยามหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ไม่น่าใช่มั้งนะฮะนะแต่ก็ถือว่าเห็นแล้วนี่ก็อยากไปทะเลเหมือนกันนะแต่ช่วงนี้ฝนตกครับอดนะฮะ <laughs> มา ก็มาดูชุดกันดีกว่าครับ เริ่มต้นด้วยทางด้านของน้องโคโคโลนนะฮะนี่ ถ้าเป็นชุดว่ายน้ำมันก็ใช่นะ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่รู้ดิก็ไม่เชิงแต่ก็ผมมองว่าเป็นชุดว่ายน้ำไปแล้วกันนะฮะนะแต่ว่ามันมีดอก ทานตะวันแปะไว้บนหัวด้วยนะฮะนั่นนี่ชุดสีเหลืองจริงๆนะครับนี่ สมมติเป็นน้องโคโคโลนจริงๆนะฮะนะ ไปคนต่อไปครับ อาโกะนี่น่าจะมาในรูปแบบของชุดจอมมารนะครับเป็นชุดแวมไพร์แล้วกันนะชุดแวมไพร์ชุดค้างคาวก็ว่ากันไปครับผมนะฮะนะ ก็สมมติเป็นน้องอาโกะจังนะฮะนี่ขอแตะหน่อยแล้วกันนะฮะคืออาโกะนี่ผมรู้สึกเฉยๆนะเอาจริงๆเฉยๆนะถ้าเป็นโคโคโรนี่ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ต่อไปไปทางด้านของโมกะนะฮะนี่โมกะจังนี่ผมก็อยากได้มากจริงๆนะฮะเพราะว่าคือการ์ดตัวละคร Afterglow ทั้งหมดเนี่ยมีเพียงแค่โมกะจังเพียงคนเดียวนะฮะที่ผมยังไม่มีการ์ดสีดาวเลยแม้แต่สีไหนเลยนะฮะนะมีแต่การ์ด3ดาวทั้งนั้นเลยนะครับนี่ขอแตะหน่อยแล้วกันนะ นี่ครับ แหมไม่พูดอะไรเลยเหรอลูกเอ้ย คือมันจะมีเอฟเฟกต์นะครับเป็นท่าที่น้องโมกะจะเอาปืนฉีดน้ำยิงใส่เรานะครับนะ แต่เหมือนว่าน้องจะไม่อยากยิงยิงแล้วยิงแล้ว นี่ไงล่ะมีเอฟเฟกต์เป็นน้ำด้วยนะฮะนี่ยิงด้วยนะฮะถือว่ายิงดีเหมือนกันนะ <laughs> ต้องแตะหลายครั้งนะเนี่ยนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็ถือว่าน่าได้มากเหมือนกันนะฮะ โอเคเปลี่ยนนะฮะไป ทางด้านของน้องซึกุมิจังนะฮะนี่ซึกุมิก็น่าได้มากจริงๆนะฮะนี่ขอแตะหน่อย ยังไม่ยิงอีกลูกเอ้ยลูกยิงหน่อยลูกยิงหน่อยครับ ต้องแตะหลายครั้งหน่อยนะฮะ เหมือนว่าน้องซึกุมิจะไม่ยอมยิงนะฮะ เหมือนน้องไม่อยากยิงจริงๆอ่ะ <laughs> ยิงแล้วยิงแล้วนี่ยิงแล้ว เนี่ย เหมือนว่าซึกุมิจังจะยิงไม่ค่อยเก่งนะฮะนะถ้าเป็นโมกะนี่ยิงเก่งเลยนะฮะนั่นแต่ซึกุมิน่าจะยิงไม่ค่อยเก่งนะครับนะ โอเคก็แค่นี้แล้วกันเนาะ น้องไม่ค่อยกล้ายิงเท่าไหร่นะฮะ <laughs> น้องเขิน ส่วนนี้จะเป็นทางด้านของโทโมเอะนะครับที่ดูแล้วยังไงก็เหมือนเป็นชุดเอาไว้เล่นวอลเลย์บอลซะมากกว่านะฮะนะนี่ โอเคขอแตะแล้วกันนะฮะแต่ถือว่าก็โอเคนะสำหรับโทโมเอะนะครับนะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ อธิบายเอาไว้ก่อนนะครับว่าทางด้านของน้องโคโค่โลนนะฮะแล้วก็ทางด้านของ อาโกจังเนี่ย สองตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่จนถึงวันที่4 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับเมื่อหมด Dream Fest เนี่ย ก็จะหายไปนะครับก็จะเหลือแค่การ์ด Event นะครับก็คือทางด้านของ วง Afterglow นะฮะวง Afterglow นะครับทั้งทางด้านของโมกะนะฮะซุกุมิจังแล้วก็โทโมเอะนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะเข้าใจนะ ไปกลับออกครับรายละเอียดโคตรยาวเหลือเกินนะฮะนะ แล้วก็มีเพลงใหม่มาหนึ่งเพลงครับจะอ้าวยังไงครับเนี่ยอ๋อหลุดไปแล้วครับ <laughs> โอเคเน็ตหลุดอะไรเนี่ย โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอเชื่อม Wi-Fi แป๊บหนึ่งนะฮะ อาจเป็นแบบนี้แหละครับผมเถื่อนดีครับ <laughs> อ้าวต่อไม่ติดอีกนะฮะ นี่ครับอันนี้จะเป็นหน้าล็อกอินนะฮะนี่ถือว่าสวยๆงดงามนะครับนะนี่เต็มจอเลยทีเดียวนะครับนะ โอเคอ่ะได้แล้ว เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ พอดีว่าในห้องของผมมันเป็นมุมอับสัญญาณนะฮะ Wi-Fi ชอบหลุดง่ายดายอยู่แล้วนะครับโอเค รอสักครู่นะฮะ ไม่ตัดนะฮะ อาจจะโหลดนานนิดนึงนะครับโอเค ก็สำหรับ Dream Fest ในครั้งนี้เนี่ย ผมคงคิดว่าน่าจะต้องสุ่มแล้วแหละนะฮะเพราะว่าน่าได้เหลือเกินจริงๆนะฮะก็สำหรับ Laser Select นะฮะที่ Event ของเขาเนี่ยจะมาในเดือนหน้าก็คือเดือนสิงหานี่แหละนะครับก็คงต้อง bye แหละครับ <laughs> ไม่ไหวจริงๆนะ Event นี้มันน่าได้เหลือเกินจริงๆนะฮะ เอาละรอสักครู่นะฮะก็ดูหน้ากันไปก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> ดูหน้าน้องโมกะแล้วก็ฮิมาริไปพลางๆนะฮะ Event ครั้งนี้จะเป็น Event ทำภารกิจ mission นะครับนะก็จะเป็นทั้งให้เราเล่นเพลง Event นะฮะ แล้วก็ทำ full combo นะครับเพื่อเก็บกระป๋องไฟนะครับแล้วก็กดโน้ตตามจังหวะนะฮะ โอเคเข้ามาแล้ว อยาก stream เกม Bang Dream เหลือเกินแต่ stream ไม่ได้สักทีนะฮะ <laughs> เน็ตมันไม่ดีเน็ต Wi-Fi ไม่ดีนะฮะโอเคไปครับเพลงใหม่นะฮะ มีการแจกเพชรด้วยนะครับนะโอเค นี่ครับเพลงนี้นะฮะมีชื่อว่าอะไรผมอ่านคืออ่านไม่ออกจริงๆนะครับ I knew it แล้วกันนะฮะตัด K ออกแล้วกันครับมันอ่านยากเหลือเกินนะฮะนะ ก็อย่างนี้แหละครับภาษาอังกฤษสำหรับผมมันอ่อนเหลือเกินนะฮะ โอเคก็ไปดูกันครับว่าเพลงใหม่เนี่ยความยากเป็นยังไงนะฮะ ไปที่ Free Live ครับ โอเค รีบเปลี่ยนก่อนจะโดนลิขสิทธิ์ซะก่อนนะฮะ น่าจะเป็นเพลง original เนาะโอเคเดี๋ยวผมลากก่อนเจอแล้ว นี่คือเพลงใหม่ของวง Afterglow แล้วก็ Event ในครั้งนี้นะฮะนะนี่มาในรูปลักษณ์หน้าปกเป็นแว่นตาแล้วก็ดอกไม้ที่เป็นสีดำนะครับแล้วก็ปืนฉีดน้ำสีดำนะฮะ ก็ระดับความยากนะฮะ Easy 9 Normal 14 Hard 20 และยากสุด 26 นะฮะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับเพลงใหม่ของเรานะฮะโอเคกลับออกนะฮะไปรายละเอียด Event ครับ Event ครั้งนี้นะฮะจะจบวันที่ 9 สิงหาคมนะฮะก่อนเวลา 1 ทุ่มตรงนะฮะก็นั่นหมายความว่าคุณมีเวลาทั้งหมด 10 วันเลยนะฮะ ก็คือนับวันนี้ด้วยวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับนะก็ถือว่าเหลือเฟือเลยนะฮะนะมาของรางวัลมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันดีกว่านะครับโอเค มาครับถ้าเราเก็บแต้มครบ 30,000 นะฮะเราจะได้ทางด้านของคีจังนะฮะฮิมาริจังชุดว่ายน้ำนะฮะ1 EA นะฮะ โอเค ถ้าเราเก็บแต้มครบ 50,000 นะฮะเราก็จะได้สติกเกอร์น้องโมกะจังชุดว่ายน้ำ1 EA นะครับแล้วก็ลันจังนะฮะนี่ถ้าเราเก็บแต้มครบ 150,000 นะฮะเราก็จะได้น้องลันจังชุดว่ายน้ำไปนะครับนะ ซึ่งชุดว่ายน้ำของลันจังนี่แม่หน้าน้ำลายใหญ่มากเลยนะฮะ <laughs> น่าเสพมากจริงๆนะฮะนี่ ก็ทางด้านของ รันจังนะฮะมิตาเกะรันชุดว่ายน้ำนะฮะเป็นการ์ด3ดาวการ์ดลูกไฟนะฮะ skill ก็คือ boost เลือดนะฮะ heal เลือด 450 หน่วยนะครับแล้วก็ boost คะแนน 20% เป็นเวลา 8 วินาทีนะครับนะ ส่วนในรูปภาพเนี่ยก็เหมือนว่า ทางด้านของ รันจังเนี่ยมาเล่นที่สระว่ายน้ำนะครับนี่ทำหน้าแบบยิ้มนะฮะผมไม่ค่อยเห็นรันจังยิ้มบ่อยนะฮะแต่เห็นรันจังยิ้มแล้วก็น่ารักมากจริงๆนะฮะนี่ อันนี้แหละของดีครับชุดว่ายน้ำของรันจังนะฮะ <laughs> นี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนี่น่าได้เหลือกันน่าได้เหลือเกินนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของฮิมาริจังนะฮะ2ดาวนะครับ skill ก็คือ สถานะแช่แข็งหลอดเลือดนะครับถ้าเรากด bad หรือว่ากด miss เนี่ยได้ miss หรือว่า bad เนี่ยเลือดจะไม่ลดนะครับแล้วก็ boost คะแนน 10% นะฮะเป็นเวลา 5 วินาทีนะครับนะนี่ชุดว่ายน้ำของฮิมาริจังนี่มาในรูปแบบของสีชมพูเลยนะฮะนี่ให้มันเป็นสีชมพูพร้อมกับทางด้านของ ห่วงยางนะฮะที่เป็นรูปหัวใจนะฮะนะสมกับเป็นฮิมาริจังจริงๆนะฮะนะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับนะ นี่ครับภารกิจนะครับนี่ก็จะให้เราเล่นเพลง Event 1ครั้งนะฮะได้เพชร25นะครับ full combo 1ครั้งได้ลูกกระป๋องไฟเล็กนะฮะกระป๋องไฟเล็ก1 EA นะครับนะแล้วก็กดโน้ตนะครับนะ50โน้ตขึ้นไปกดโน้ต perfect ให้ได้40โน้ตขึ้นไปก็ได้เพชรนะฮะ25นะครับนะเล่นเพลงลงร้าย1ครั้งนะครับนะก็ได้เพชรอีก25นะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับทำได้จนถึงวันที่9สิงหาคมนะฮะก่อนเวลา1ทุ่มตรงก็คือพร้อมๆกับ Event จบเนี่ยแหละนะฮะโอเคไป ส่วนของนะฮะหินพวกนี้ก็สามารถเอามาแลกได้นะครับหินส้มนะฮะนี่ ก็เหมือนเดิมทุกอย่างแหละครับนะโอเคให้ดูแค่นี้พอนะฮะไป ส่วนเรื่องของการจัดทีมนะฮะก็เป็นฮัลโหลครับเอ้ยเป็น Afterglow นะฮะ Afterglow Only นะฮะผมก็จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าทางด้านของซึโกมิเนี่ย จะค่อนข้างน่าสงสารนิดนึงนะฮะเพราะว่าคือการ์ดยิ้มการ์ด happy เนี่ยซึกุมิจังเนี่ยผมไม่มีการ์ด3ดาวและ4ดาวเลยนะฮะนะมีแต่การ์ด2ดาวก็เลยต้องหยิบเนี่ยครับผมเป็น ซึกุมิจังนะฮะการ์ดเขียวมาแทนนะฮะนะก็น่าจะทดแทนกันได้นะครับแต่ว่าก็น่าจะดีนะฮะเพราะว่าจะได้มีเนี่ยครับผมนี่การ์ด4ดาวถึง3การ์ดเลยนะฮะนะนี่ ก็ดังที่เห็นนี่แหละนะครับนะโอเค ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับของการ Review Event ใหม่ Bang Dream Girls Band Party นะฮะนะขรุขระนิดหน่อยนะครับแต่ก็โอเคนะฮะนะก็ถือว่า Event ครั้งนี้น่าสนใจมากแล้วก็ Event ครั้งนี้ได้เวลาละลายเพชรกันแล้วนะฮะนะก็ผมคิดว่าผมจะสุ่มนะฮะนะได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นแหละครับนะโอเคเอาละหมดเวลาแล้วนะครับผมนะฮะก็ subscribe ไลค์แชร์กันได้นะครับนะแล้วก็เจอกันใหม่ในโอกาสครั้งต่อไปนะฮะผมกับผมจิ๊บ SakuraNene ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Now let me open the sky 溶け合った virus 溢れてあらわになるほど Do I in the loneliness 壊れたリアリティ虹に黒を差し飛び立つ。今すぐ抜け出して正気の音色反転したコントラストへ。